ค่าเงินอเมริกานี่เขาคิดกันแบบนี้เลยว่ามีโอกาสไหมที่อเมริกาจะต้อง reset หนี้ที่ก่อไว้ตั้งแต่ Subprime หรือเขาจะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆจนเป็น New Normal เราทราบกันดีว่าอเมริกาเนี่ยกู้ตัวเองมาพิมพ์แบงก์มันจะมีโอกาส
เออ
reset ไหมฮะเราเคยเข้าใจว่าเขาจะ reset ด้วยสงครามแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีกระบวนการยังไงบ้าง
ใช่ๆๆ ครับคือต้องบอกนิดหนึ่งก่อนคือเมื่อก่อนนี้อเมริกาก็เคย reset ครั้งหนึ่งจำได้ไหมก็คือการยกเลิกให้ทองคำเป็นเงินสำรองระหว่างประเทศแล้วก็เวลาจะพิมพ์เงินเนี่ยไม่จำเป็นต้องซื้อทองเพิ่ม
อือฮึ ครับ
เขาสามารถพิมพ์เงินได้โดยไม่จำกัดอันนั้นน่ะเขา reset เงินของตัวเองครั้งหนึ่งแล้ว คำถามเขาในครั้งนี้ก็คือว่าเขาจะ
อืม
reset เงิน อีท่าไหนนะครับเพราะว่าด้วยปริมาณหนี้ขนาดนี้ต้องบอกนิดหนึ่งก่อนนะครับว่าครั้งนี้มันไม่ง่ายเพราะว่าวันนี้คุณไม่มีเงินสำรองระหว่างประเทศแล้ว เหลืออยู่อย่างเดียวที่สหรัฐอเมริกามีอยู่และต้องทำฝากเอาไว้ให้คิดนะครับว่าเขาต้องทำให้สกุลเงินของเขายังคงเป็นสกุลเงินหลักของโลกให้ได้อย่างสม่ำเสมอ
อืม
อะไรที่มา threat กับเขาในการที่จะให้เขาไม่เป็นสกุลเงินหลักอันนี้เขาจะพยายามเข้าไปแทรกแซงตลอดเวลาสังเกตให้ดีว่า
อืม
จีนเองพยายามจะใช้เงินหยวนแล้วก็จะเปลี่ยนค่าเงินให้เป็นหยวนดิจิตอลให้ได้ รัสเซียเองก็จะเข้ามาร่วมมือเนี่ยสังเกตให้ดีว่าพอมันเรื่องเกี่ยวกับเงินเมื่อไหร่เนี่ยอเมริกาจะเข้ามาแทรกแซงทันที นะฮะ หรือแม้กระทั่งเข้าไปในไต้หวันก็หลักๆก็คือเพื่อเรื่องนี้แหละครับไม่ให้สกุลเงินใดสกุลเงินมาแซง
อืม
US ได้ถ้าเขาทำได้เขาก็จะทำอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆ แต่สิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ถ้าใครอ่านหนังสือของเรดาริโอเรื่องไอ้
อืม
World Disorder เนี่ยผมว่าเป็นหนังสือที่ดีนะครับเขาบอกว่าการขึ้นมาของอำนาจใหม่เนี่ยยากมากเลยที่จะไม่เกิดสงคราม ดังนั้นเนี่ยถ้าถึงจุดจุดหนึ่งสิ่งที่ผมกังวลนะอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นในเร็ววันนี้นะครับสิ่งที่ผมกังวลก็คือว่าการ
อืม
reset ด้วยสงครามอาจจะเป็นการ reset ที่ดีที่สุด